คุณผู้ชมครับผมอยู่ที่วัดระฆังโฆสิตารามวรวิหารนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับก็เป็นฉากที่สวยงาม พระปรางวัดอรุณนะครับ ที่นี่วัดระฆังโฆสิตารามครับ สมเด็จโตนะครับ พระเครื่องสมเด็จโต มีชื่อเสียงอันโด่งดังทางด้านพุทธคุณ วัดอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่ด้านหลังนี้นะครับก็เป็นท่าเรือนะครับ ฝั่งโน้นฝั่งพระนครนะครับ ราชนาวีสโมสร ที่ได้ยินเสียงดังนั้นก็เป็น เรือทัวร์นะครับของจีนนะครับภาษาจีน อาคารศาลาการประเรียนวิหารต่างๆ สิ่งก่อสร้างมากมายนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับก็เป็นฉากที่สวยงาม รูปปั้นสมเด็จโตองค์ใหญ่นะครับสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ โรงเรียนสตรีวัดระฆัง วัดระฆังนะครับต้องตีระฆังนะครับ นั่นนะครับเรือ ท่องเที่ยว แม่น้ำเจ้าพระยานะครับตรงนี้เป็นบริเวณวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ หลวงพ่อโต แม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็ยามเย็นอย่างนี้อากาศก็ร่มรื่นนะครับ นี่นะครับ ลงท่าไปนะครับก็มีเรือเข้ามานะครับ เราเดินทางด้านซ้ายมือนะครับ ฝั่งโน้นวัดอรุณนะครับ โรงเรียนสตรีวัดระฆังนะครับ ตรงนั้นป้าย วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารนะครับ ตอนนี้ผมมาที่วัดอรุณนะครับ ที่นี่วัดอรุณนะครับ วัดที่นักท่องเที่ยว จะมาเช่าชุดไทยนะครับถ่ายรูปกันเยอะแยะนะครับ ส่วนเราชาวไทยนะครับก็ชุดธรรมดาก็ดูสวยอยู่แล้วนะครับ เป็นจุดเช็คอินนะครับของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งหลายนะครับครับเช่าชุดไทยแล้วมาแต่งแล้วถ่ายรูปเช็คอินนะครับ ถ้าเราไปเที่ยววัดหรือที่ต่างๆนะครับที่เป็นโบราณสถานนะครับก็จะมีป้ายนี้ติดไว้นะครับ อันนี้เป็นคำโฆษณานะครับภาษาต่างๆนะครับในการเช่าชุด โอ้คนเยอะมากนะครับ จุดถ่ายรูป โอ้ คนเต็มเลยนะครับ ช่วงนี้ตอนเย็นนะครับเวลาห้าโมงสี่สิบนาทีนะครับอากาศไม่ร้อนนะครับ วัดอรุณนะครับ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามานะครับก็จะเช่าชุดไทยนะครับ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงทั้งหลายนะ เยอะมากนะครับ แต่งชุดไทยแล้วสวย แต่งชุดไทยแล้วสวยทุกคนนะครับ ชาติจีนเกาหลีญี่ปุ่น ฝรั่งชาติยุโรปอเมริกา ส่วนมากนะครับ เขาจะมาเช่าชุดไทยนะครับ โดยเฉพาะสุภาพสตรีนะครับ แต่งชุดไทยทำคอนเทนต์ ถ่ายรูป ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ ชาวไทยก็มีบ้างนะครับที่จะเช่าชุดไทย ดูนะครับมาทำคอนเทนต์ทั้งหลายเยอะแยะนะครับ มองสูงไปข้างบนนะครับ นี่ตอนเย็นนะครับอากาศก็ไม่ร้อนคนก็เยอะนะครับ ถ้ามาในช่วงสงกรานต์นะครับ อากาศจะร้อนมาก ตอนนี้อากาศเย็นสบายนะครับ พระปรางวัดอรุณนะครับ เนี่ยผมขึ้นมาด้านบนนะครับ ถ้าเดินรอบๆองค์พระปรางนะครับก็เดินได้นะครับ แต่ว่าประตูตรงนี้ เขาปิดไม่ให้ขึ้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มุมนี้คนไม่ค่อยแออัดนะครับ เราก็เดินไปตรงนั้นได้นะครับเดินรอบๆองค์พระปรางนะครับ ขึ้นลงนะชันมากนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ เดินออกจากวัดอรุณนะครับคุณผู้ชมก็หกโมงนะครับ ประตูทางเข้าปิดนะครับ